บ้านไหนที่พาเด็กๆมาเที่ยวโอซาก้าไม่ควรพลาดที่นี่ครับ Legoland Discovery Center ตั้งอยู่ที่ Tempozan Marketplace ครับ ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมด 11 โซนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งรอบนี้ครอบครัวเราก็ยังเก็บได้ไม่ครบนะ แต่ถ้าใครที่มี plan มาเนี่ยพ่อโซนแนะนำเลยว่าถ้าไหวก็ควรจะเก็บให้ครบครับ เพราะแต่ละโซนเนี่ยให้ประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ มารีวิวกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่จุดหน้าทางเข้าเลยครับ ลูกสตองกับลูกซักตื่นเต้นมากๆ เขามีระบบให้เราใช้มือถือสแกน QR code บนหน้าจอ LED ก็โหลดแผนที่ดิจิตอลได้เลย พอเดินเข้ามาเนี่ยจะเจอกับโถงกว้างที่มีตัวละครเลโก้เต็มไปหมดเลย สีสันสดใสครับ เด็กๆใจละลายกันตั้งแต่โถงแรกเลย หันหน้าบอกทางนั้นดิ เล่นที่ไหนครับ มาที่โซนแรกนะครับ Lego Factory จุดนี้เนี่ยเด็กๆจะได้เพลิดเพลินกับโรงงานเลโก้ครับ ดูขั้นตอนการผลิตชิ้นส่วน วิธีการประกอบ เหมือนได้ดูเบื้องหลังการผลิตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีมุมให้ลองสร้างตัวเลโก้ของเรา เด็กๆก็จะได้ใช้มือได้ใช้สมองกันตั้งแต่โซนแรกเลยครับ เสร็จแล้วเรามาต่อกันที่ Kingdom Quest นะครับ อันนี้สนุกมากๆ เป็นเครื่องเล่นยิงเลเซอร์ครับ เราจะได้ผจญภัยในปราสาทนะครับ มีภารกิจให้จัดการศัตรูด้วยปืนเลเซอร์ รถคันหนึ่งก็จะนั่งได้ประมาณ 4 คนนะครับ ซึ่งพอดีกับพวกเราเลย เป็นเครื่องเล่นที่เล่นกันได้ทั้งครอบครัวครับ เด็กเล็กก็เล่นได้นะครับ
โหดมากมีค่าให้ตาย
ยิงพี
แล้ววันนี้
ยิงพีเร็ว ยิงพีเร็ว
โอ้ยตัวร้ายเก่งมาก
ต่อจากนั้นเรามาที่โซน Free Play นะครับ ก็จะมีเลโก้ให้ต่อกันตามใจเลย มีชิ้นส่วนหลายขนาดหลากสี พ่อแม่อย่างเราก็ชิลๆครับตรงนี้ แค่ยืนดูลูกๆค่อยๆจัดระเบียบความคิดผ่านมือเล็กๆของเขา มาต่อกันที่เครื่องเล่นนี้นะครับ เป็นเหมือนกับไฮไลท์นะครับที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วของที่นี่ เป็นเครื่องเล่นที่ให้เด็กกับผู้ใหญ่นะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับระหว่างที่เรานั่งนะครับ จะมีที่ปั่นเหมือนกับจักรยานครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้ ถ้าเรายิ่งปั่นเร็วนะครับ ไอตัวที่นั่งเนี่ยมันก็จะยกสูงขึ้น เป็นเครื่องเล่นที่เรียกเสียงหัวเราะดังจนพ่อยิ้มตามเลยละครับ ดักเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหนุกไหมครับหนุกไหมครับ
สนุกมากเลยสนุกมากเลยแต่ตาเห็นมันบินสูง
สนุกมากไหมหนุกไหมครับ โอ้บินสูงมากหนุกมาก
เดี๋ยวมันจะปิดแล้ว
แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของบ้านเราครับพ่อสโตนกับลูกสตองลูกสตาร์กเนี่ยชอบฐานนี้กันมากมากครับ นั่นก็คือ Lego Racers ที่นี่นะครับทุกคนจะได้ประกอบรถของตัวเอง แล้วก็เอาไปลองลงสนามทดสอบความเร็ว ความแข็งแรง แข่งกันได้ด้วย ซึ่งโซนนี้พ่อกับลูกติดกันอยู่ยาวมากเลยครับ ระวางเป้าหมายกันชัดๆครับว่ารอบแรกขอให้รถวิ่งได้ก่อน พอวิ่งได้แล้วเข้าเส้นชัยได้แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดครับให้เร็วขึ้น แล้วก็ค่อยปรับให้อึดขึ้นไม่พังง่ายๆ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ลองผิดลองถูกกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ ทดสอบดูว่าล้อใหญ่ล้อเล็กรถวิ่งต่างกันยังไง ต้องถ่วงน้ำหนักตรงไหน ตัวรถถึงจะไม่คว่ำไม่เอียงเวลาลงเนิน ต้องประกอบตัวถังยังไง ให้แข็งแรงพอ เพื่อไม่ให้ชนแล้วพังแตกกระจาย พอโซนก็ได้โอกาสในการสอนลูกไประหว่างเล่นครับ ล้มเหลวก็เท่ากับว่าได้ไอเดียมาแก้ปัญหาใหม่ๆทุกครั้ง อีกโซนที่เราอยู่กันนานมากๆครับก็คือโซนนี้ โซนทดสอบแผ่นดินไหว ภารกิจก็คือต่อเลโก้ให้เป็นตึกหรือบ้าน แล้วเอาไปวางบนฐานสั่น เลือกความแรงของแผ่นดินไหวได้เอง ตรงนี้นะครับเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เลยครับว่าการต่อเลโก้เป็นตึกนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามหรือจินตนาการนะครับ แต่ว่ายังมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เด็กๆก็ได้ทดลองแล้วก็ได้เข้าใจความคิดในเชิงวิศวกรรมด้วยนะครับไปต่อกันที่ Lego City Play Zone ครับ โซนนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ Playground นะครับ ที่ให้เด็กๆได้ปลดปล่อยพลัง คล้ายๆกับ Harborland ที่บ้านเรานะครับ อีกโซนหนึ่งที่ทำให้เราว้าวนะครับ ก็คือ Miniland ครับ โซนนี้เขาใช้ชิ้นส่วน Lego ต่อรวมกันเป็นเมืองโอซาก้าเลยนะครับ ซึ่งรวมๆชิ้นส่วนเนี่ยมีประมาณ 1.5 ล้านชิ้น เอามาต่อจำลองเป็นแลนด์มาร์คเมืองต่างๆได้ละเอียดมากๆแล้วในแต่ละจุดนะครับก็ยังมีกลไกสนุกๆให้เราได้ลองเล่นกันด้วยนะครับ ระหว่างวันถ้าเกิดว่าเริ่มล้านะครับ ที่นี่ก็มีโซนคาเฟ่ให้ได้นั่งพักเติมพลังกันด้วยนะครับ ออกจากเลโก้แล้วเนี่ยเราก็ขอแวะไปหมุนกาชาปองกันสักหน่อยครับ ตื่นตาตื่นใจมากๆ หากมาเที่ยวที่นี่แล้วเวลายังเหลือนะครับ ก็สามารถแวะโซนอาร์เคดพาลูกไปเล่นเกมหรือจับตุ๊กตากันสักหน่อยสุดท้ายเราปิดวันนี้ด้วยการขึ้นชิงช้าสวรรค์เทมโปซานครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเลโก้แลนด์เลยนะครับ ตัวชิงช้าสวรรค์นะครับ เราจะสามารถเลือกได้ 2 แบบนะครับ ว่าจะเอาเป็นกระเช้าธรรมดา หรือจะเป็นกระเช้าที่พื้นเป็นกระจกนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถจะมองวิวด้านล่างได้ด้วย ช่วงเวลาของครอบครัวบนชิงช้าสวรรค์นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่มีความหมายครับ ได้นั่งชมวิวด้วยกัน ได้แบ่งปันเรื่องราว ได้เล่าเรื่องที่ชอบที่สุดของวันนี้ให้กันฟังนั่นเองครับ ใครมาโอซาก้าแล้วพาเด็กๆมาครับ ก็ย้ำอีกทีว่าอยากชวนให้แวะมาที่ Legoland Discovery Center ครับ นอกจากเด็กๆจะได้สนุกในโลกของเลโก้แล้ว เชื่อว่าผู้ใหญ่เองก็จะได้มีเวลาคุณภาพกับลูกๆด้วยแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ โตไปด้วยกัน Family Journey เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ